สิ่งที่ได้ก็คือความเป็นศิลปินนี่คือท่านบอกว่าเล่นไวโอลินนี่นะมันไม่ใช่ ใช้นิ้วเล่น เขางงเออแล้วครูใช้อะไรเล่น ใจ ใช้ใจเล่น รู้สึกยังไงเล่นอย่างนั้น ไม่ใช่ไปเล่นแค่ตามโน้ต โน้ตเนี่ยมันจะเป็น แผนที่เล็กๆเท่านั้นเองเราต้องดัดแปลงให้มัน เพราะยิ่งกับโน้ตที่เขาเขียน สมมติจะเล่นโมซาร์ทเพลงนี้ก็คิดว่าโมซาร์ทฟังเราอยู่ แล้วเราเข้าให้ถึงตรงนั้นเลย ไม่ต้องไปกลัวว่าเล่นให้ใครฟัง โมซาร์ทฟังอยู่ เพราะตรงนี้แล้วครับเราขึ้นเวทีแล้วเราไม่มีใครนอกจากเรากับโมซาร์ท สนทนากัน ผมเป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย แล้วก็ พออายุประมาณขวบหนึ่งคุณพ่อได้ทุนไปเรียนที่อังกฤษ คุณแม่ก็เลยย้ายไปอยู่ที่บ้านที่อ่างทอง ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ ก็ได้แมวมาเป็นเพื่อนตัวหนึ่ง ชื่อไฝ เป็นแมวสามสี นั่นเป็นครั้งแรกที่หลงรักแมวเพราะเขาเป็นเพื่อนกินด้วยกันนอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันเอกชูชาติพิทักษากร เป็นชาวกรุงเทพมหานคร เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นลูกคนเดียวในครอบครัวนายทหารเรือที่มีแมวและเสียงดนตรีเป็นเพื่อนมาตั้งแต่เยาว์วัย พออายุ เก้า ขวบ คุณพ่อพาเด็กชายชูชาติไปฝากเรียนดนตรีกับจ่าโทยันยงแดงกูล หัดเล่นเครื่องสายไทยและออร์แกน ควบคู่ไปกับการหัดเล่นไวโอลิน เคยติดตามครูยันยงไปเล่นในวงดุริยบรรเลง มีนักดนตรีร่วมวงรุ่นอาวุโสหลายท่าน
แล้วก็แผ่นเสียงเนี่ยเป็นแผ่นเสียงเขาเรียก แผ่นแผ่นคลั่ง มันเป็นแผ่นสีดำๆแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยมันใช้มือหมุนเอาเป็นเป็นลาน แล้วก็เพลงนี่ของตองเง็กชวน เพลงแรกที่ผมชอบก็คือเพลง พระหล่อตามไก่ เป็นเพลงไทยๆแล้วก็เพลงพวกนี้หลายเพลง น้าเขาเปิดให้ฟังและตอนคุณพ่อกลับมาจากอังกฤษก็ย้ายมาที่ กรุงเทพ ที่คุณพ่อทำงานเรียกกรมอู่ทหารเรืออยู่ติดกับกองดุริยางค์ทหารเรือ เวลาคุณพ่อไปทำงานเนี่ยถ้าวันไหนว่างๆคุณพ่อก็เอาผมไปด้วย แล้วก็ ฝากลูกน้องอ่ะบอกพาเข้าไปฟังเพลงหน่อยสิ ทำให้ผมเริ่มสัมผัสกับดนตรีสากล วงใหญ่ๆรู้สึกทึ่งมาก ในที่สุดตอนเก้าขวบเนี่ย คุณคุณพ่อก็ ก็ก็ผมจะเหงาอีกเพราะไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นะฮะคุณพ่อก็ให้เรียนไวโอลิน แล้วก็เรียนดนตรีไทย พอเรียนไปเรียนมานี่ ชักจะเอาจริงก็อยากจะแต่งเพลงกันแหละแต่คุณพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นนักดนตรีคุณพ่อเป็นนายทหารเรือแล้วเป็นสถาปนิกของทหารเรือใช่ไหมพ่อเอางี้กันเดี๋ยวพ่อสั่งหนังสือมาให้ตำรา เรียนด้วยตนเอง แล้วคุณพ่อก็แปลให้อ่ะนะแล้วผมก็เรียนไปตามนั้นน่ะจนแต่งเพลงได้
นายชูชาติเริ่มต้นหลงไหลเสียงไวโอลินเมื่ออายุ สิบห้า ปี หลังจากได้ฟังการสีไวโอลินอันไพเราะของครูสุทินเทสารักษ์ผู้แต่งเพลงม่านไทรย้อยอันจับใจ และได้ออกตามหาเพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของครูท่านนี้ ซึ่งเป็นเสมือนประตูบานแรกที่ทำให้ผูกพันกับไวโอลินตลอดช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต
แล้วที่เป็นจุดหักเหของผมก็คือวันหนึ่งผมเปิดวิทยุและได้ยินเสียงเพลงม่านไทรย้อย ผมก็ไม่เคยได้ยินว่า ไวโอลินมันจะเพราะขนาดนี้เลย ก็ต้องคิดว่าต้องไปเรียนกับท่านนี้ให้ได้ ตอนหลังสืบมาว่าท่านคืออาจารย์สุจินต์เทสารักษ์ ก็ไปตามจนพบอ่ะ ซึ่งท่านเป็นคนที่เป็น artist ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะฮะแล้วก็แต่เวลาสอนนี่ก็ดุเอาเรื่องอยู่ แต่ผมไม่เคยโดนดุเพราะว่าผมขยันซ้อมมากกว่าเรียนหนังสือฮะ ซึ่งตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เริ่ม กังวลใจ บอกว่าเอาอยากเรียนก็เรียนแต่ห้ามเป็นอาชีพนะ เหตุผลก็คงแน่แน่นะเพราะว่ามันสมัยก่อนนะพูดว่าเต้นกินรำกินเงี้ยกลัวกลัวอดตายไม่ใช่อะไรหรอก
หลังเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นายชูชาติสอบเข้าเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แผนกวิทยาศาสตร์ และได้เป็นนักดนตรีของโรงเรียน ในยามว่างได้แต่งเพลงไว้หลายสิบเพลง พร้อมกับรวบรวมเพื่อนๆ ตั้งวงดนตรีชื่อจันทรากร เพื่อไปเล่นตามสถานีวิทยุต่างๆ
โอ้ตอนนั้นดีมากเลย คือไปเจอรุ่นพี่รุ่นพี่เขาตกมา เพราะว่าเขาแต่งเพลงเยอะ ก็เลยเข้าทีมเลย พอผมเขียนทำนองเพลงไปให้เขา วันรุ่งขึ้นนี่เขาแต่งเนื้อมาให้เสร็จแล้ว อีกวันหนึ่งผมแยกเพลงเสียงประสานเสร็จครับอีกวันหนึ่งซ้อมวงดนตรีได้เลยของโรงเรียนอย่างนี้ฮะทำงี้เป็นประจำเลย จนผมเรียนสองปีจบแต่ว่าเกือบเกือบไปเหมือนกันแต่เพื่อนรุ่นพี่ยังไม่จบ ทีนี้เวลาจบแล้วเนี่ยก็ต้องติวสิ ออกไปติวเพื่อจะเข้าจุฬาคุณพ่อเขียนไว้เลยว่าต้องอย่างนี้เลือกอันดับหนึ่งแพทย์ สองเภสัชสามสถาปัตย์เท่านั้นผมก็เช้าๆผมก็ออกไป ติว เย็นก็กลับ ทุกวันพอถึงวันสอบจริงผมไม่รู้เรื่องเลยทำไม่ได้สักข้อหนึ่งเพราะว่าเช้าๆที่ผมออกไปผมไปติวกับอาจารย์สุทินเทสารักษ์ ทั้งวัน <laughs> ซ้อมวันนี้ทั้งวัน แล้วตอนเย็นก็กลับบ้านอะไรเงี้ยนะฮะก็พอรู้ว่าเข้าจุฬาไม่ได้ค่อยเบาใจหน่อย สึกเออ โล่งใจไป ทีนี้คุณพ่อก็บอกว่า เอ๊ะยังไงกัน อลองงี้ไหม พ่อจะส่งไปเรียน ที่อังกฤษจะได้ได้เรียนดนตรีด้วย แล้วก็ได้เรียนเภสัชแล้วกันเรียนแพทย์หลายปี ก็ตกลงไปเรียนที่อังกฤษ แต่สิ่งแรกที่ผมไปที่อังกฤษคือผมไปหาโรงเรียนดนตรีก่อน แล้วก็หาเจอ โรงเรียนชื่อ Blackheath Conservatoire of Music ก็ไปสมัครเป็น part time ส่วนอีกอันก็ต้องเป็น full time ที่จะเตรียมเภสัชนะก็ full time เรียนอยู่ปีหนึ่งอาจารย์ชาวอังกฤษชื่อเซนต์เอมอรี่ บอกว่านี่เขา มีการแข่งขันประกวดเล่นไวโอลินรุ่น junior อายุไม่เกินสิบแปดผมสิบแปดเป๊ะ ยังมีสิทธิ์บอกเข้าไปแข่งกับเขา ผมไม่ไม่ได้คิดว่าผมเก่งอะไรหรอกแต่ว่า เป็นเด็กไม่ดื้อกับครูไง บอกให้ไปก็ไป ก็ไปแข่งกับเขาได้ที่หนึ่ง
เส้นทางสายดนตรีของชูชาติพิทักษากรชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อปีต่อมาเข้าร่วมการแข่งขันไวโอลินรุ่นซีเนียร์อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นปีที่สองติดต่อกัน จึงได้รับอนุญาตจากคุณพ่อให้เรียนดนตรีอย่างจริงจังได้
ผมจวนจะไปเข้าที่ Royal College of Music แล้วอะ พอดีมีอาจารย์เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง ชื่อ Professor Maxim Jacobsen เป็นชาวรัสเซียมาเวิร์กช็อปที่อังกฤษ แล้ว master class ของท่านเนี่ยมีสองแบบคือ แบบ Active Participant กับ Passive Participant ผมก็สมัครแบบ Passive นั่งขอเขานั่งดูเฉยๆแล้วกัน ก็ทึ่งมากในวิธีการสอนของท่านโหเหลือเชื่อมาก ไม่นึกว่าจะมีการสอนแบบนี้ ในโลกนี้ผมก็นั่งจนจบคอร์สแล้วท่านก็ประกาศบอกว่า มีที่สองที่ สำหรับลูกศิษย์ส่วนตัวแต่ว่าสองที่เนี่ยต้องเดินทางไปกับผมนะ แล้วก็วิธีการก็คือต้องออดิชั่น ก็ผมนึกครึ้มอะไรไม่ทราบลองออดิชั่นดู พอวันรุ่งขึ้นท่านให้เลขาโทรมาบอก you ติด audition หนึ่งในสองคน อีกคนหนึ่งมาจาก Royal Philharmonic Orchestra แล้วก็จากนั้นก็อยู่กับท่านสามปี ลุยไปลุยมาลุยไปลุยมา เป็นการซ้อมที่หนักที่สุดในชีวิต พอสามปีแล้วก็บอกอาจารย์บอกผมผมไปเรียนต่อที่ London College of Music อันนี้เรียนเพื่อเอากระดาษและได้ความรู้แน่นอนนะเพราะอาจารย์เก่ง ก็เรียนอีกสามปี
ชูชาติพิทักษากร กลับเมืองไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เริ่มทำงานแรกที่กองดุริยางค์ทหารบก และมุ่งมั่นเผยแพร่ความรู้ด้านดนตรีคลาสสิกให้กับคนไทยตลอดมา แม้ว่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ลดสายเก็บไวโอลินไม่หยิบมาสีเลยเป็นเวลาถึง สิบ ปี แต่ในที่สุดดวงดาวแห่งดนตรีดลบันดาลให้ท่านได้เป็นอาจารย์สอนดนตรี และสร้างทรัพยากรบุคคลที่มีชื่อเสียงประดับวงการดนตรีสากลของไทยมากมาย
ยุคนั้นนี่มันสี่สิบกว่าปีมาแล้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะมืดหน่อย คือหาวงเล่นด้วยไม่ได้ อยากจะออกคอนแชร์โตวงนั้นก็ไม่พร้อมวงนี้ก็ไม่ ก็มีธุรกิจวงนี้ก็ราชการอะไรเงี้ยฮะ โอ้มันช่างยากเย็น เมื่อเล่นบนเวทีไม่ได้มากเท่าไหร่เท่าที่คิดก็เลยสอนซะเยอะ แต่ผมเป็นคนที่ชอบสอนอยู่แล้วไง ก็เลย happy อ่ะ ดีแล้วดูเด็กๆเขาเติบโตขึ้นมารู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ย
อาจารย์สร้างแรงบันดาลใจหลายเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือวิญญาณในในความเป็นครูเนี่ยค่ะ อาจารย์เป็นต้นแบบของครูดนตรีที่ดีอาจารย์เป็นต้นแบบของนักดนตรีที่ดี งั้นเชื่อว่าอาจารย์เป็นปูชนียบุคคลด้านดนตรีที่ดีมากๆคนหนึ่งของประเทศนะคะ
การตัดสินใจที่ถูกต้อง มันต้อง based on ความเมตตา เป็นสิ่งที่อาจารย์สอนผมโดยที่อาจารย์ไม่ได้บอกนะฮะแต่ผมก็ได้เรียนรู้จากที่อาจารย์ได้ปฏิบัติต่อทุกคนต่อลูกศิษย์ อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ประทับใจมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะ อยู่ในสถานการณ์แบบไหนเนี่ย อาจารย์จะมี คำที่สำคัญอยู่ในใจเสมอผมคิดว่าก็คือ ความเมตตาการให้อภัย
ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเครื่องดนตรีที่เป็นสายตรงกับอาจารย์ ผมก็เลยได้โอกาสได้เรียน สมาธิ เรียนโยคะ คือท่านก็จะสอนทุกอย่าง ท่านจะเอาเรื่อง ที่ไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีมาโยงเข้ากับดนตรี แล้วก็สอนนิสัยเราไปพร้อมกับการเล่นดนตรีไปด้วยกันคู่กันไปเลย
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดทำโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมและเชิดชูเกียรติศิลปินไทย ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์พันเอกชูชาติพิทักษากรเป็นปูชนียาจารย์ที่มีคุณูปการต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูงเป็นนักดนตรีวาทยกรผู้เรียบเรียงเสียงประสานเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งวงออเคสตราในคณะครุศาสตร์และก่อตั้งวง The Viola Lovers
All methods and no method คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เอามารวมไว้หมด ไม่ว่าจะเป็นโยคะเป็นอะไรต่างๆเป็นของตะวันตก แล้ว no method ก็คือไม่ได้มี fix ว่าต้องอย่างนี้นะทุกคนต้องสิบคนต้องเล่นเหมือนกันเดียสิบคนนี้เล่นสิบแบบ ถามใครเก่งกัน เก่งเท่ากัน แต่เก่งคนละแบบ
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์พันเอกชูชาติพิทักษากรมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาหลักสูตรดนตรีคลาสสิกและได้เจียระไนเพชรเม็ดงามประดับวงการดนตรีสากลของไทย ส่งผ่านเสียงดนตรีอันมีมนต์เสน่ห์ของท่านสู่หัวใจของคนไทยเสมอมา
คือพูดได้เต็มปากว่าคนที่เลือกเส้นทางชีวิตให้นี่คืออาจารย์ชูชาติค่ะ
ไม่ใช่แค่ความรู้เท่านั้น แต่เราได้ซึมซับความรักที่อาจารย์มีต่อลูกศิษย์ ทุกคนนะครับ
ให้ซ้อมให้ดี เพราะว่าถ้าซ้อมไม่ดีมันจะจำแต่สิ่งที่ไม่ดีแล้วมันจะต้องออกมาในวันที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมา
อาจารย์บอกว่า ซ้อมจนเล่นถูกเนี่ย ไม่พอหรอก เราเราเชื่อว่าต้องซ้อมให้ถูก ท่านบอกว่าต้องซ้อมจนเล่นผิดไม่เป็น <laughs> ซ้อมจนถึงระดับนั้นนะฮะ แล้วถามว่าซ้อมวันละกี่ชั่วโมงก็ซ้อมวันละแปดชั่วโมง